คราวนี้นี่ชาวีเขาจะกลับมาอยู่ถาวรหรือเปล่าครับ
อืมนั่นน่ะสิเจอกันเมื่อวันสงกรานต์เมื่อห้าปีที่แล้วนี่เป็นครั้งสุดท้าย นี่จะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้
อืม ก็น่าจะต้องหล่อ เท่ สมกับเป็นหนุ่มนักเรียนนอก ดีกรีปริญญาโทคณะบริหารมหาวิทยาลัยออกซฟอร์ด อุ๊ย ขนาดตอนอายุ ยี่สิบห้า นะคะ พี่ชาวียังหล่อขนาดนั้นน่ะ แล้วตอนนี้ สามสิบ ละ <laughs> คิดดูนะคะ ต้อง smart สุขุม หน้าคม อกผายไหล่พึง นมตึงแน่นอนค่ะคุณย่าคุณแม่
ทุกคนครับ เซอร์ไพรส์
ประหลาดใจอ่ะ
ดีใจหัวใจจะวาย
พระเจ้าไหนชาวีบอกว่าจะกลับมันมารืนไงจ๊ะ นี่ ขนลุกเพราะความดีใจไปหมดเลยค่ะคุณแม่คุณย่า
พอกันเถอะครับ รู้กันอยู่แล้วใช่ไหมว่าผมจะกลับมาวันนี้